สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแสงส่องธรรมค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกๆวันเสาร์นะคะ 20:30 น.ค่ะ ทางช่อง MV Variety Channel ค่ะ และจะได้สนทนาธรรมกับดร.แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรม และดิฉันทวันพัฒนสารนันทศิริพร้อมด้วยพี่เควินคูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ ใน VTR ที่พี่กับคุณแม่ได้ไปแสวงบุญกัน
ใช่ครับ เวลาพูดถึงเรื่องบุญนะครับแม่ครับคือมันทำให้เราเบิกบานนะ <laughs> คือมันรู้สึกแบบสุขจริงๆนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วันนี้จะพาไปหลายที่เลยนะครับ เพราะว่าถือได้ว่าจะพาทุกคนมาถึงสถานที่ที่สมบูรณ์แบบก็แล้วกันนะครับ ก็คือใต้ต้นโพเพราะว่าเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยแม่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับ
ใช่
มีครั้งก่อนที่แม่ไปเนี่ย ขออธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกเนี่ย
ไม่ได้
ค่ะ
ใบโพไม่ได้หล่นลงมาเลย แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าแบบทุกคนได้กันครบหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยแต่ละท่านก็ได้มาไม่ใช่แค่ใบสองใบ เป็นใบที่สดๆแล้วก็งดงามประมาณ10กว่าใบก็มีนะครับถือว่าจริงๆแล้วแม่จะได้เยอะ
ค่ะ แม่ได้
<laughs> เยอะมากจะหล่นมา
หล่นมาตรง
เม็ดโพอะไรเนี้ยหล่นลงมาเยอะมากเลยทีเดียว
เพราะว่าธรรมดาเม็ดโพก็จะไม่หล่นนะ
ครับ
ค่ะ
จะเลี่ยมไปหมดนี่แบบว่าเหมือนเขา เหมือนพรมน้ำมนต์แล้วมีน้ำมนต์ด้วยนะ
โปรยลงมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีน้ำมนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ
คือมันเหมือนมีน้ำมนต์แบบว่าคน พรมเข้ามาแล้วก็พวกเราได้กันทุกคน
ค่ะ
เนี่ยละอองน้ำมนต์มาที่หัวทุกคน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงสถานที่นั้นบริเวณนั้นเนี่ย ทางคณะทัวร์ของเราได้ไปห่มผ้า
ครับ ใช่ครับผม
ได้ไปห่มผ้าแล้วก็ได้ถวาย
พระพุทธเมตตา
ค่ะได้ถวาย คริสตัล
ใช่ครับ เป็นพวงมาลัยที่ร้อยขึ้นมาเป็นคริสตัลหลายสีเลยทีเดียวซึ่งเป็นงานที่ประณีตแล้วก็งดงามมากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง
เท่ากับเราถวายรัตนชาติ
ครับผม
เป็นปฏิบัติบูชา
ครับ เพราะว่าใต้ต้นโพที่นั่นเนี่ยก็คือเพิ่งมีพระธรรมทูตจากทางประเทศไทยของเราเนี่ยไปสร้างเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เรียกได้ว่าบุรุษเพชรที่ได้ตรัสรู้ที่สถานที่แห่งนี้
ใช่ ใช่
ค่ะ
ก็เลย ได้นำคริสตัลที่ลอยขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ได้ถวายเอาไว้เป็นพุทธบูชา
ถวาย ได้ถวาย
อืม
คือตรงนั้นเนี่ยแม่วันที่ตรัสรู้
ค่ะ
พระนำสวดก็มีพระจีนน่ะ สวดอยู่บริเวณด้านหน้านะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าพอดี
เสียงดังมากแล้วพอเราเริ่มต้นสวดมนต์ทางนู้นเสร็จพอดี
ครับ
คือมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเหมาะเจาะ ว่าเราต้องสวดมนต์แข่งกับเขาอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่พอพระท่านนำสวดเสร็จก็เลยบอกว่าพวกเราสวดธรรมจักรถวาย
ครับ
เป็นปฏิบัติบูชาถ้าใครที่ไปอินเดียนะคะ จำไว้ข้อหนึ่งคือไม่ว่าจะไปตรงสถานที่ไหนขอให้ทุกคนสวดธรรมจักร
ค่ะ
ครับผม
ขอให้ทุกคนสวดธรรมจักรแล้วได้จริงๆแม่ก็นำสวดธรรมจักรเสร็จแล้วก็ได้พูดนะ
ครับ
ได้พูดคุยกันในเรื่องของการตรัสรู้ว่าที่สุดของ บุรุษที่เป็นผู้ฝึกผู้อื่นได้อย่างดียิ่งเนี่ยไม่มีใครเท่าพระศาสดาของเรา
ครับผม
แล้วก็ตรงนั้น หลังจากที่ได้สวดมนต์แล้วก็ได้นั่งเจริญกรรมฐานแม่ก็ได้อะไรหลายอย่าง
ครับผม
วันนั้นรู้เลยว่า อย่าทำร้ายชีวิตด้วยการคิดที่เป็นทุกข์
ครับผมสาธุครับ
เพราะว่า
นี่แหละก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เกริ่นนำเอาไว้แต่เรามีภาพที่แม่พาพวกเราทุกๆคนได้สวดมนต์
ใช่ใช่
แล้วก็กับธรรมะที่แม่ให้ที่นั่น
ใช่
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ในบริเวณนั้นเมื่อได้ยินเสียงแม่นำพาพวกเราก็คือ
เงียบหมดเลย
เงียบหมดเลยเพราะว่าแม่ได้นำพาพวกเราเนี่ยได้ถวายแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้องเพลงสรรเสริญนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราเปล่งเสียงสรรเสริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเหมือนกับเทวดามาฟังด้วย
ครับเป็นเสียงกู่ก้องที่พุทธคยาเลยนะครับคือก่อนหน้านั้นมันจะเป็นชาวประเทศจีนนะครับนิกายมหายานที่มา
ค่ะ
ใช่
จากเซี่ยเหมินที่ฮกเกี้ยน
ค่ะ
ครับมาเป็นคณะเลยมีตีกลองแล้วก็เสียงดังสวดดังมากก็คือเขาจบเราขึ้น
ค่ะ
เวลาเราลงแล้วเข้าไปห่มผ้าเหมือนเขากำลัง
เขากำลังเก็บ
รอบที่สองเนี่ยก็คือกำลังจะขึ้นอีกทีหนึ่งลักษณะประมาณนี้
ค่ะ
ของเราเลยไม่ต้องไปสวดแข่งกับใคร
ครับ
ฟังพี่เควินกับดรแม่ชีพูดอย่างนี้อยากจะชมเลยค่ะเนี่ย
ครับผมอย่างนั้นแม่เราพาทุกคนไปชมเลยก็แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับตั้งใจนะครับน้อมจิตของคุณให้บริสุทธิ์ก็แล้วกันนะครับสถานที่ตรัสรู้ย่อมมีความหมายนะครับขอให้ทุกคนได้มีปัญญานะครับและขอให้คุณจะได้เห็นธรรมเหมือนดังพระบิดาของพวกเราทุกๆท่านนะครับเอาเป็นว่าตั้งใจน้อมจิตของคุณไปรับธรรมะที่แม่ชีทศพรมอบให้กับพวกเราทุกๆคนครับเชิญชมครับ สำหรับชาว MVTV ทัวร์ของเราได้มากราบนมัสการณพุทธคยาที่นับเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดของนักแสวงบุญคณะ MVTV ทัวร์ของเราที่ต้องการมาสักการะสังเวชนียสถานสำคัญหนึ่งในสี่แห่งของพระพุทธศาสนา สถานที่ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า วัดมหาโพธิ์พุทธคยาแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์ยูเนสโกประเภทมรดกวัฒนธรรม พุทธคยา มหา Buddhist Temple คือคำเรียกกลุ่มพุทธสถานสำคัญในอำเภอคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย เป็นพุทธสถานที่มีความสำคัญที่สุดหนึ่งในสี่แห่งของชาวพุทธ เนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธสังเวชนียสถานที่มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธทั่วโลก ปัจจุบันบริเวณพุทธศาสนสถานอันเป็นที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัดมหาโพธิ์ มหา Buddhist Temple อยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมทั้งชาวพุทธและฮินดู พุทธคยา ปัจจุบันตั้งอยู่ด้านตะวันตกของแม่น้ำเนรัญชรา ไกลจากฝั่งแม่น้ำประมาณ 350 เมตร นับจากพระแท่นวัชระอาสน์ พุทธคยา มีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือ องค์เจดีย์สี่เหลี่ยมที่สูงใหญ่ โดยสูงถึง 51 เมตร ฐานวัดโดยรอบได้ 121.29 เมตร ล้อมรอบด้วยโบราณวัตถุ โบราณสถานสำคัญ เช่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระแท่นวัชระอาสน์ที่ประทับตรัสรู้ อมิสเจดีย์และสมุจลินเป็นต้น เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ได้ประทับอยู่ณพุทธคยา เพื่อเสวยวิมุตติสุข ความสุขอันเกิดจากความหลุดพ้น อยู่ถึง7 สัปดาห์ และเกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย ณโพธิมณฑลแห่งนี้ภายในเวลา7 สัปดาห์ดังกล่าว ซึ่งรวมถึงเรื่องราวของตปุสะ และพันลิกาสองพ่อค้าที่เดินทางผ่านมาเห็นพระพุทธองค์มีพระวรากายผ่องใส จึงเข้ามาถวายข้าวสตุผลและสตุก้อน แล้วแสดงตนเป็นทวิวาทกับอุปาสก ผู้ถือพระพุทธและพระธรรมเป็นสรณะคู่แรกของโลก และพระพุทธองค์ได้ทรงประทานพระเกศาแก่พ่อค้าทั้งคู่เป็นที่ระลึกในพุทธานุสติด้วย ซึ่งได้มีการจารึกหรือได้เล่าขานมาว่าเกศาที่พระพุทธองค์ทรงได้ประทานแต่ตปุสะและพันลิกาทั้งสองพ่อค้านั้น ปัจจุบันได้นำไปสักการะและก็บูชาสร้างเป็นเจดีย์อันสูงใหญ่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง หากว่าใครที่เคยได้มีโอกาสไปที่พม่าที่ย่างกุ้ง ได้ไปกราบสักการะบูชาที่ชเวดากอง ก็จะถือว่าเป็นผู้มีบุญได้ไปสักการะบูชานั่นเอง บริเวณกลุ่มพุทธสถานที่พุทธคยา อันเป็นอนุสรณ์นียสถานและลึกถึงการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นั้นเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชและสร้างต่อเติมเรื่อยมาโดยกษัตริย์ชาวพุทธในอินเดียพระองค์ต่อๆกันมาจนกระทั่งเมื่อกองทัพต่างศาสนาบุกเข้ามาโจมตีอินเดียพุทธคยาจึงถูกปล่อยให้รกร้างไม่มีผู้คอยเฝ้าดูแลแต่ปัจจุบัน วัดมหาโพธิ์หรือมหา Buddhist Temple อยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมทั้งชาวพุทธและชาวฮินดู พระพุทธเมตตาในมหาโพธิ์เจดีย์สร้างในสมัยปาละสร้างด้วยหินแกรนิตสีดำมีอายุกว่า 1,400 ปีณ สถานที่ที่ตรัสรู้แห่งนี้ องค์สัมมาสัมโพธิญาณแห่งสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระบิดาของพวกเรานั่นเองปัจจุบันพุทธคยาเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดของนักแสวงบุญชาวพุทธทั่วโลก และมีผู้แสวงบุญนับล้านคนไปนมัสการมหาพุทธสถานแห่งนี้ ในฐานะเป็นสังเวชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่สุดของชาวพุทธสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งพระพุทธศาสนา สถานที่ตรัสรู้พระอนุตตราสัมมาสัมโพธิญาณแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของชาวพุทธทั้งมวล ต้นพระศรีมหาโพธิ์เหนือพระแท่นวัชระอาณพุทธบัลลังก์ สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกที่ตรัสรู้นั้นเป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้าเกิดในวันเดียวกับวันที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ จนถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชจึงถูกทำร้ายโดยพระชายาของพระเจ้าอโศกมหาราชเพราะความอิจฉาที่พระเจ้าอโศกรักและหวงแหนต้นพระศรีมหาโพธิ์จนไม่สนใจพระนาง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สองนั้นปลูกโดยพระเจ้าอโศกมหาราชจากหน่อพระศรีมหาโพธิ์ต้นเดิม และจนถูกทำร้ายในประมาณปีพุทธศักราช 1143 จนถึง 1163 ด้วยน้ำมือของพระราชาฮินดูแห่งแบงกอ ซึ่งทรงแอบนำกองทัพเข้ามาทำลายต้นโพธิ์ต้นนี้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามนั้นปลูกโดยพระเจ้าบุรณวรมากษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์มาละ และต้นที่สามนี้มีอายุยืนมากล้มลงในสมัยที่อินเดียเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สี่ ที่ยังคงยืนต้นมาจนปัจจุบันปลูกโดยท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์ บริเวณโดยรอบพุทธคยายังเป็นที่ตั้งของวัดพุทธนานาชาติ รวมทั้งปูชนียสถานสำคัญทางพุทธศาสนา มีวัดจากประเทศต่างๆ วัดไทยคือวัดไทยพุทธคยา วัดจากประเทศจีน ทิเบต ประเทศญี่ปุ่น ภูฏาน พม่า และอีกหลายหลายประเทศ เพื่อเป็นการรองรับและต้อนรับการแสวงบุญจากชาวพุทธแต่ละประเทศที่เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งพุทธคยาในปัจจุบันนั้นเป็นพื้นที่อยู่ต่ำกว่าพื้นที่ปกติ เหมือนหลุมขนาดใหญ่ เนื่องจากผ่านระยะเวลากว่า 2,000 กว่าปี ดินและตะกอนจากแม่น้ำได้ทับถมจนพื้นที่บริเวณนี้สูงขึ้นกว่าสมัยพุทธกาลหลายเมตร ทำให้ในปัจจุบัน ผู้ไปนมัสการสังเวชนียสถานแห่งนี้ ต้องเดินลงบันไดกว่าหลายสิบขั้นเลยทีเดียว เพื่อถึงระดับพื้นดินเดิมที่เป็นฐานที่ตั้งพุทธสถานโบราณแห่งนี้ พวกเราชาว MVTV Tour เมื่อมาถึงที่นี่ โดยมีท่านประธานและรองประธานบริษัท คือนายชัยยุทธทวิวรเดชและนางสุชาดาทวิวรเดชและท่านแม่ชีทศพรเทวพิทักษ์ธรรม ได้นำพวงมาลัยที่ร้อยอย่างประณีตโดยคริสตัลและพระไตรที่แพรวๆและประณีตมาถวายพระบิดาของเราที่นี่ โดยท่านแม่ชีทศพรเทวพิทักษ์ธรรม ได้นำพวกเราชาว MV Tour ได้เวียนประทักษิณถึง3รอบ ซึ่งตลอดทั้ง3รอบนั้นได้มีการสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ จากนั้นได้นำพวกเราทุกคนทั้งคณะมานั่งสวดมนต์ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยได้สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรติดต่อกันถึง3จบ หรือ3รอบนั่นเอง และพวกเราชาว MVTV Tour ยังได้ใช้เวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิด้วยเวลายาวนานเลยทีเดียว
พุทธเจ้า ใจ จงเสด็จ ดัง วังพระ ฤทัย ดุจจะถวายใจ ชัยโย